สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับ แรนดอม คลิปนี้นะครูไอจะมาทำในหัวข้อคำถาม เขาอยากกลับมาไหมนะคะ จะเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ หรือว่าเลิกลากันไปแล้ว ไม่ว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่นี้จะเป็นใครก็ตามแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกมาล้วงลึกนะคะว่าเขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งไหมนะคะ แรนดอม คลิปนี้ สามารถรับชมได้ไม่ว่าจะเป็นการบังเอิญเข้ามาเจอนะคะ หรือว่าตั้งใจมาดูก็สามารถดูได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำนายดวงกันเลยนะคะ กับคำถามเขาอยากกลับมาไหม วันนี้เราจะใช้เป็น Oracle Card นะคะ แล้วก็ Tarot Card ร่วมกัน อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึก โทษนะคะ <laughs> sorry ค่ะ โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอันดับแรกเลยก่อนที่จะไปดูความรู้สึกนะคะ สถานการณ์คุณและเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์คุณและเขาตอนนี้ก่อนนะ สถานการณ์คุณและเขาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Emperor ค่ะ ใบที่1นะ 5เหรียญ Hermit ขออีกสัก 3 ใบนะคะ 2ไม้ โทษทีค่ะ 3 ไม้ ควีนเหรียญค่ะ อ๋อ 1 เหรียญ Ace of Pentacles นะคะ 1 เหรียญ อันนี้จะเป็น 8 ดาบ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรู้สึก ของคุณและเขาในตอนนี้เนี่ย ดูเหมือนว่า ต่าง เงียบใช้ความเงียบในการที่จะแก้ไขปัญหาแล้วกันเนาะ คือคนที่คุณถามถึงนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาอาจจะ หายไปจากชีวิตคุณเนาะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ แล้วก็อาจจะมีงานที่ยุ่งนะคะ ตัวคุณก็อาจจะงานยุ่ง เขาก็อาจจะงานยุ่ง แต่ตอนนี้มันเป็นลักษณะของการต้องห่างกันนะคะ ในระหว่างที่ห่างกัน เขาก็เสียใจนะคะ คุณก็เสียใจ คือในสถานการณ์ตอนนี้คุณกับเขาไม่ต่างกัน มีความเสียใจเหมือนกัน นะคะ เวลาที่ เกิดขึ้นในชั่วโมงนี้เนี่ย เสียดายกันทั้งคู่เลยนะคะ คุณก็เสียดายเวลา เขาก็เสียดายเวลา แล้วก็ อาจจะมีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ในระหว่างที่ห่างกันไป คุณก็ไม่ได้มีความสุข เขาก็ไม่ได้มีความสุข ถ้าดูตามสถานการณ์ที่ไพ่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าภายนอกเขาจะดูเป็น Emperor ดูเป็นแบบไม่สนไม่แคร์ ดูไม่ทุกข์ร้อนนะคะ ตัวคุณเนี่ย ถ้าดูนะคะEmperor กับ1เหรียญเนี่ย เปรียบได้เป็นตัวเขาเนี่ย ตัวเขาก็อาจเป็น Emperor ลักษณะอยู่ได้มีความสุขนะคะ ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงาน ไม่ได้คิดถึงคุณแล้วนะคะ ลืมคุณไปแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นยังไง จริงๆแล้วเนี่ย ยังไม่สำเร็จอยู่เรื่องเดียวก็คือในเรื่องของความรักนะคะ เขากำลังหาทางออกอยู่ ถามว่าเขามีคนอื่นไหม ถึงแม้ว่าเขาจะคุยกับใครก็ตามแต่นะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ให้สถานะ เพราะว่าเขายังมีความรู้สึก ยังต้องการคุณอยู่ 5เหรียญเนี่ย มันเป็นลักษณะของ ความรู้สึกที่ยังฝังใจกับอดีตเนาะ แล้วก็กำลังหาทางออกของปัญหานั้นนะคะ ทีนี้มาดูเป็นตัวคุณ ในระหว่างที่คุณไม่ได้คุยกับเขา ในระหว่างที่ต่างฝ่ายต่างเงียบ ตัวคุณเป็นเหมือน1เหรียญนะคะ คุณค่อนข้างที่จะรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ถามว่าคุณคิดถึงเขาไหม คุณคิดถึงนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าการรอคอยทุกอย่างนะคะ มันมีเวลาของมันเนี่ย ตัวคุณรอคอยเขาอยู่นะคะ ก็ในการรอคอยตรงนี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่เจ็บ คุณก็เจ็บนะคะ แต่คุณจะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองทุกข์ทรมาน คือค่อนข้างจะมีอะไรเหมือนกัน คุณและเขามีอะไรเหมือนกันในเรื่องของความรัก หมายถึงว่า ทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน อะไรประมาณนี้ แต่เมื่อตกกลางคืนหรือว่าอยู่คนเดียวแล้วกลับกลายเป็นว่าคิดถึงกันนะคะ มีคนเข้ามาพวกคุณทั้งคู่ก็ยังไม่เปิดใจนะคะ ดังนั้น ลักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย คุณและเขาเป็นอย่างไรเนาะ ก็มีความเหมือนกัน มีความคล้ายคลึงกันอยู่มากเลยนะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Emperor แล้วก็1เหรียญเนี่ย เป็นลักษณะของการอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่พอหมดจากหน้าที่ตรงนู้นนะคะ ได้กลับมาอยู่คนเดียว หรือว่าได้กลับมาอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ในห้อง ก็กลับกลายเป็นว่า นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะคะ นึกถึงใครบางคนนะคะ หรือว่าเขาก็คิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา กระแสจิตตรงนี้นะคะ มันเป็นการส่งกระแสที่สื่อถึงกันได้นะคะ ลักษณะ คิดว่าลึกๆแล้วใจยังผูกพันกัน มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะ ที่จะจบความสัมพันธ์ในห้วงเวลานี้ สรุปก็คือว่าสถานการณ์ตอนนี้ใครที่เข้ามาดูนะคะ คุณทั้งคู่เป็นคนที่ ตอนนี้เริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะลืมเขาได้ ดูเหมือนว่าเขาจะลืมคุณได้ แต่คนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวของคุณ ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับใจของคุณนะคะ ถ้าเมื่อใดก็ตามแต่นะคะ ตกกลางคืนคุณมีความคิดถึงเขา ก็ขอให้คุณแบบได้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าตัวของเขาก็มีความคิดถึงคุณไม่น้อยไปกว่ากันอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราขอทราบ ความรู้สึกของเขาเลยละกันเนาะ เดี๋ยวควายจะมาเปิดความรู้สึกของเขา แล้วก็ความรู้สึกของคุณนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีกับคุณก่อนนะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณในตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเขาอยากกลับมาไหมนะคะ อันดับแรกเลยขอดูความรู้สึกของเขาก่อน Control น่าจะมีบางสิ่งบางอย่างควบคุมหรือว่าเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เขาไม่อยากที่จะแสดงอะไรออกมาหรือไม่ก็อีโก้ควบคุมเขาอยู่นะคะ คือเขายังไม่สามารถที่จะ เป็นตัวเองได้หรืออาจจะต้องทนความทรมานไปมากกว่านี้นะคะเพราะว่า control ตรงนี้เนี่ยมันเป็นลัก control ตรงนี้มันเป็นเหมือนการควบคุมไม่ให้กระทำในสิ่งที่ใจต้องการนะคะอ่ะเดี๋ยวขอดูอีก2ใบนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ พยายามที่จะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องคุณนะจะพยายามอ๋อเข้าใจละอันนี้เข้าใจเลย เขาพยายามไม่ให้คิดถึงคุณพยายามไม่รักคุณพยายามจะตัดคุณออกจากชีวิตดังนั้นเมื่อใดก็ตามแต่ที่เขาพยายามแสดงว่าเขายังรักอยู่มันเป็นกฎง่ายๆเลยถ้าคุณไม่รักคุณไม่ต้องพยายามนะคะแสดงว่าเขาเป็นคนที่มีอีโก้สูงมากเนี่ย เขาคิดถึงคุณมากแต่เขาพยายามที่จะเก็บอาการไว้ต้องบอกอย่างนี้นะเก็บอาการเก็บทรงไว้นะเดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ มีความรู้สึก อยากที่จะระบายให้ใครบางคนได้เข้าใจเหมือนกันนะคะกับสิ่งที่เป็นอยู่อย่างนี้ สำหรับความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนะถ้าดูตามฟีลลิ่งที่ขึ้นนะ เขายังเสียใจกับการเลิกลาอยู่นะเนี่ยเห็นไหมไม่แน่นะตกกลางคืนเขาก็อาจจะแบบโทรไปปรึกษาเพื่อนนะคะหรือไม่ก็อาจจะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็ทบทวนบางสิ่งบางอย่างเรื่องของคุณคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าการที่ห่างกันแบบนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บปวดนะเขาเจ็บปวดมาก นะคะแล้วก็พยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันดำเนินต่อไปได้หมายความว่า ถึงแม้ว่ากลางคืนจะนอนไม่หลับขนาดไหนนะคะ ตอนกลางวันเขาก็ต้องตื่นขึ้นมาทำงานให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวครูไอขอเพิ่มอีก3ใบละกันนะ ชาย ก็ ชอบอยู่ แอบชอบคุณอยู่นะคะ ยังแอบชอบ ยังแอบมอง แอบชอบ แอบส่อง แอบหวัง แอบรัก เป็นลักษณะแอบค่ะ <laughs> มาดูกันต่อ ไม่กล้าบอกความในใจ และไพ่ใบนี้นะคะ ตัวของเขาเองเป็นคนช่างฝันนะคะ เขาก็ยังฝันว่าจะมีวันที่ดีร่วมกันนะคะ ในอนาคตก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต เห็นไหม เนี่ยก็เป็นคำตอบที่อยู่ในใจของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ Chariot ขอเวลาเขานิดนึงนะคะ ขอเวลาเขานิดนึง ตัวของเขาเองอาจจะมี อะไรที่ต้องทำให้สำเร็จนะคะ หรือไม่ก็ขอให้เขาได้รวบรวมความกล้าสักนิดหนึ่ง เขาถึงจะติดต่อคุณกลับมานะคะ จริงๆแล้วเขาก็มี ความในใจอยากจะบอกคุณให้คุณได้รับรู้ด้วยตัวเอง สรุปก็คือว่าเขายังรักคุณอยู่ ยังชอบคุณมากนะคะ พยายามเก็บอาการ พยายาม เก็บซ่อนความรู้สึกไว้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาก็ยังไม่เปลี่ยนใจอ่ะ มันเป็นลักษณะของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บวกกับอีโก้ของเขา นะ หลายๆครั้งเนี่ย เขาอยากที่จะมาง้อเลยนะ แต่ตอนนี้จะด้วย ความ เขาเรียกอะไรอ่ะ อีโก้เนาะ เขาเรียกว่าความแบบ ศักดิ์ศรีอะค่ะ นะคะ มันค้ำคอเขาอยู่หรือเปล่า ก็เลยยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากมาย เหมือนเขากดตัวเองอะ กดอารมณ์ กดอารมณ์ กดความรู้สึกนะคะ ไม่ให้แบบ แสดงออกมาในแบบฉบับที่เขาคิด เขาเก็บอาการเก่งมากคนนี้ เก็บซ่อนความรู้สึก เก็บอาการ มีความคิดถึงคุณอยู่ในช่วงเวลาที่หายไปเนี่ย คุณก็ยังอบอวลอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ยังไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปมาดูความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีกับเขาบ้างดีกว่านะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณ สำหรับใบแรกเลยนะคะ ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ ไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรเนี่ย ความรู้สึกแรกนะคะ คุณเป็นความรู้สึกแบบนี้ คุณไม่มั่นใจว่าเขายังเป็นคนเดิม เขายังเป็นคนที่รักคุณอยู่ไหมนะคะ คุณค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไว้ใจเขาสักเท่าไหร่ ตอนนี้คุณก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ คิดมากนอนไม่หลับ เป็นซอมบี้เลยนะ คิดมากนอนไม่หลับ ตกกลางคืนเมื่อไหร่ก็สภาพเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้ยตายแล้วเนี่ย จริงๆแล้วคุณเครียดมากเลยนะ โอ้ ต้องพยายามฮีลลิ่งใจตัวเองนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มาดูแรนดอมนี้ ความรู้สึกของคุณนี่แย่จริงๆนะ คุณค่อนข้างที่จะเครียด เพราะว่าการที่เขาเงียบไปในรอบนี้ มันเงียบไปผิดปกติ แต่ก่อนเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เขาเป็นนะ ทำให้คุณคิดฟุ้งซ่านนะ ทำให้คุณคิดมาก คุณเสียใจมากจริงๆนะคะ มันเป็นเพราะว่า รอบนี้อาจจะเป็นการทะเลาะที่รุนแรง หรือไม่ก็มีการบอกเลิกกัน จนคุณท้อใจนะคะ คุณนอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็มีความเครียด หาทางออกไม่เจอ แนะนำนะคะว่าถ้าเป็นแบบนี้พยายามทำอะไรก็ตามแต่ให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ทำอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณมีความสุขขอให้คุณทำอยู่กับเพื่อนนะคะ หรือไม่ก็หาการ์ตูนดูนะคะ ให้มีความสุขสนุก หรือทำอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้มันแบบไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าตามความรู้สึกแล้วคุณแย่ คุณรู้สึกแย่มาก คุณรู้สึกอกหัก คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่เราต้องจบกันจริงๆแล้วใช่ไหม อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็ไม่มั่นใจในตัวเขาเลยว่าเขายังเป็นคนเดิมที่ยังรักคุณอยู่หรือเปล่านะ ขอดูเพิ่มเติมค่ะ ขอดูความรู้สึกคุณเพิ่มเติม รักตัวเองดีใจด้วยนะคะเนี่ย เพราะก่อนหน้านี้คุณไม่ไหวเลยนะคะ คุณพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขากลับมาหรือว่าทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะลืม แต่สุดท้ายมันลืมไม่ได้ แต่ตอนนี้ต้องดีใจด้วยนะคะ คุณเริ่มกลับมามีสติมากขึ้น แล้วก็กลับมารักตัวเองแล้วนะ โห ดีใจมากเลย แต่ก่อนหน้านี้แย่มากนะ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆแย่มากนะคะ แย่มากเลย คุณเริ่มมีความหวังแล้ว แสดงว่าตอนนี้คุณก็อาจจะไม่ได้แบบทุรนทุรายเท่าเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก่อนเนี่ยใช่เลยนะคะ คุณรู้สึกแย่มากนะคะ ในช่วงที่เขาแบบหายไปแรกๆ ไปไม่เป็นเลย แต่ตอนนี้คุณเริ่มกลับมารักตัวเองนะคะ คุณเริ่มที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้ว ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอ้ คุณมีความรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินนะที่จะเลิกรักนะคะ ดังนั้นถ้ามันยากที่จะเลิกรักเขาควรแนะนำว่าก็ปล่อยไปค่ะ วันใดวันหนึ่งถ้าเราไม่ไหวเนี่ย เวลาจะทำให้เราได้แบบหมดความรู้สึกตรงนั้นเอง คือคุณก็ยังรอคอยเขา คุณก็ยังยึดติดกับเขาอยู่นะคะ แต่ตอนนี้มันไม่ได้แบบเครียดหรือว่าไม่ได้เสียใจเหมือนครั้งที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เดือน2เดือนคุณค่อนข้างที่จะหมกมุ่นเรื่องของเขาเสียใจมากนะคะ อาการอกหักชัดเจน แต่ตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ถามว่าลืมไหมยังไม่ลืมนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคุณที่มีกับเขา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาขอดูข้อความในใจนะคะ ขอดูข้อความในใจของเขานะคะ ขอดูข้อความในใจของเขา ขอดูข้อความในใจของเขาที่อยากบอกคุณนะคะ ข้อความในใจ ที่เขาอยากบอกกับคุณก็คือว่าเขาสงสัยว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างในสายตาคุณตอนนี้นะคะ อันนี้คือข้อความแรก ข้อความที่2คุณเกลียดฉันไหม แน่นอนนะคะ ข้อความที่3ฉันหวังว่าจะเอาคำพูดของฉันกลับคืนมาได้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเริ่มสำนึกผิดละ ตอนนี้เขาเริ่มสำนึกผิด เพราะดูได้จาก เริ่มมีความสับสนในใจ สงสัย ว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า สงสัยว่าคุณจะให้อภัยเขาไหม อ่ะ โอเค ถามว่าเขาส่องคุณไหม คิดว่าส่องนะคะ ไม่ว่าจะโซเชียลไหน ถ้าคุณต้องการนะคะ อยากที่จะแสดงความรู้สึก ถ้าแต่ก่อนเนี่ยคุณอาจจะมีการโพสต์ต่อว่าหรืออะไรก็ตามแต่ เอาใหม่ครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้ยังส่องคุณอยู่ คุณลองใช้ การสื่อสารผ่านทางโซเชียลดูนะคะ รอบนี้คุณก็อาจจะโพสต์เหมือนเป็นการให้อภัยเขาก็ได้นะคะ หรืออาจจะโพสต์อะไรที่เป็นทัศนคติบวก หรือว่าโพสต์อะไรที่มันเป็น ความรู้สึกที่ยังหลงเหลืออยู่ เพราะว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่าคนคนนี้แอบมองคุณอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะไปเจออะไรบางอย่างที่คุณโพสต์แล้ว กระทบถึงเขา เขาอาจจะคิดว่าคุณเกลียดเขาแล้วก็ได้นะคะ เขาอยากจะขอโทษคุณในคำพูดที่เขาพูดไม่ดีกับคุณ เขาอาจจะเคยว่าคุณ เขาอาจจะเคยบอกเลิกคุณ หรือว่าเขาเคยอาจจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่พูดร้ายๆกับคุณ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ เขารู้สึกสำนึกผิดมาก แล้วก็อยากจะมาขอโทษคุณ และยังสงสัยว่าเขายังเป็นคนที่คุณรักอยู่หรือเปล่า ต่อไปเรามาดูความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีกับเขาคนนั้นบ้างกัน ขอดูความรู้สึกของคุณนะคะ ขออนุญาตเอาไพ่ <laughs> สวยนะคะ <laughs> ขออนุญาตมาวางเป็น prop นิดนึงนะ เป็นหน้าไพ่นะคะ Queen Alice Tarot มาดูความรู้สึกของคุณกัน มาดูความรู้สึกของคุณกันนะ ฉันกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆ คุณก็ยังไม่ลืม คุณก็ยังคิดถึงเขา แล้วก็ยังดูเขาอยู่ไกลๆนะคะ เพราะว่าคุณเริ่มกลับมารักตัวเองได้แล้ว โอเค ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณทุกวันเลยนะ ก็แน่นอนนะคะ คุณก็ยังไม่ลืมอ่ะ ก็ยังรอคอยนะคะ ว่าจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง หวังว่าจะได้กลับมารักกันอีกครั้งอะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกนะ ก็อย่างที่บอกบางครั้งคุณอาจจะโพสต์ต่อว่านะคะ หรือคุณอาจจะแสดงว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองแล้ว แต่จริงๆแล้วสิ่งที่คุณแสดงมันไม่ใช่เป็นอย่างที่ใจคุณคิดหรอกนะคะ เรียกได้ว่าปากแข็งทั้งคู่เลยนะคะ คุณทั้งคู่มีอะไรคล้ายกันนะ แล้วก็มีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ยังไม่สามารถตัดความรักความสัมพันธ์นี้ไปจากชีวิตกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า เขาอยากกลับมาไหมนะคะ เขาอยากกลับมาไหม เขายังอยากกลับมาไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ควีนเหรียญ ควีนเหรียญเนี่ย คุณก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในใจเขาเลยแหละ เนี่ย ทำไมจะไม่อยากกลับนะคะ ยัง ทุกวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณและเขาเป็นคู่กันนะคะ ควีนกับคิงขึ้น ราชินีเหรียญกับคิงไม้เท้าขึ้นเนี่ย เขามองคนอื่นไม่ได้หรอก นอกจากคุณ ทำไมเขาจะไม่อยากกลับ ฟินนะ <laughs> จริงๆ คุณดูควีนนะ ถ้าไม่เชื่อนะ เราสับไพ่กันให้เห็นเห็นเลยเนี่ย ต้องบอกว่าใครนะคะ ที่มาดูคลิปนี้นะคะ แล้วมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะได้กลับมาอีกไหมนะคะ แรนดอมคลิปนี้ก็ได้ออกมาตอบเพื่อนๆแล้วนะคะ ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่กันนะคะ อาจจะเป็น twin flame ก็ได้ ควีนกับคิงขึ้นนะคะ กับคำถามที่เราต้องการอยากจะทราบว่าเขาอยากกลับมาไหมนะคะ เขาอยากกลับมาเพราะว่าเขา ต่อให้เขาจะมีใครคนอื่นเข้ามาในชีวิต เขาก็ยังมองแค่คุณนะคะ เขาก็ยังรักแค่คุณ ยังไม่สามารถที่จะ move on ออกจากคุณได้เลยนะคะ หรือไม่ตัวเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณและเขาเป็นเหมือนบุพเพสันนิวาสกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ดีใจจังเลยอ่ะนะคะ สี่ไม้เท้ามันเป็นลักษณะของ คู่ที่ ผูกพันกันมาจากอดีตชาตินะคะ แล้วก็มาในปัจจุบันนี้ก็ มาในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้กลับมาเจอกัน ถึงแม้ว่าปัญหาอุปสรรคจะมาทดสอบคุณมากขนาดไหนนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้คุณทั้งคู่ห่างกันไปได้เลย อย่างที่ได้บอกไปส่วนตัวของเขาเนี่ยคิดเลยนะว่าคุณน่ะถ้าไม่เป็น soulmate ก็เป็น twin flame ของเขาเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะ King of Wands นี่นะคะ แล้วในภาพนี่ก็จะเป็นราชาไม้เท้าที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบนะเนี่ยความคิดของเขานี่ก็ เป็นลักษณะของต่อให้ตั้งใจทำงานต่อให้แบบพยายามลืมมากขนาดไหนในใจของเขาก็ยังมีคุณอยู่นะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามารับฟัง Random จนถึงตอนนี้อย่างที่ได้บอกไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คิดอย่างไรเป็นอย่างนั้น กฎแรงดึงดูดใช้ได้เสมอ และปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอ อยู่ที่ว่าคุณมีความเชื่อมั่นศรัทธาและดึงดูดได้มากขนาดไหน เหมือนอย่างคลิปนี้หลายๆคนมีข้อกังขานะคะว่าจะเป็นไปได้ไหม หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกว่าเป็น แรนดอม นะคะ สุ่ม เป็นการสุ่ม เป็นการ แรนดอม แต่ถ้าคุณต้องการอยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจริง คุณสามารถที่จะ แสดงด้วยการคิด ว่าเรื่องราวนี้เป็นของคุณได้เลยนะคะ หรือจะเขียนจารึกไว้ในคอมเมนต์คลิปนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดูมา ความสัมพันธ์ของคุณมันก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ รู้สึกว่าจะมีปัญหาตลอด แต่พอมาโค้งสุดท้ายเรามาสรุปกันว่า และเขาคนนั้น ยังอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณไหมนะคะ บทสรุปค่อนข้างที่จะเป็นไปบวกมากๆ เพราะตัวของเขาก็ยังมีความรู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขานั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ โอ้ ไพ่ใบนี้ดีนะคะ คือ มีความรู้สึกว่าแบบ โชคชะตาหรือว่าดวงความรักของคุณน่ะ Magician ก็เป็นลักษณะของปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ในชีวิตตอนนี้นะคะ ถ้าให้เลือกได้หนึ่งข้อคุณอยากเลือกอะไร ถ้าคุณเลือกความรัก ความรักก็จะเข้ามานะคะ แน่นอน ต้องบอกว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงนะคะ ดังนั้นใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ฟังถึงตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ ต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ดลใจให้คุณเข้ามานะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ หกดาบ หกดาบเนี่ย การรอคอยตรงนี้ มันเป็นลักษณะของ มันเป็นเวลาที่กำลังจะได้เจอกันน่ะ แล้วคุณจะมีความรู้สึกตื่นเต้นน่ะ มันเป็นการเดินทางที่แบบ เริ่มสงบแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเร็วๆนี้นะ คุณจะได้แบบได้เจอกันหรือว่าได้คุยกันน่ะ แล้วคุณจะรู้สึกตื่นเต้นมากเลย เหมือนนัดเจอกันน่ะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบ เพราะว่าหกดาบถ้าคุณดูนะคะ เนี่ยรอบล้อมไปด้วยดอกบัวเนาะ แล้วก็แบบ มีความประหม่า มีความเขินอาย เหมือนกับแบบว่ากำลังเดินทางนะคะ ไปพบเจอใครบางคน หรือคุณกำลังจะได้คุยกับใครคนนั้นนะคะ หรือเขาอาจจะแบบ ส่งข้อความมา แล้วก็มีการนัดแนะเจอกันอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกตื่นเต้นนะคะ คุณจะรู้สึกว่าแบบ เขินอายมีความสุขนะ โอ้โห ต้องบอกว่า ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ใน แรนดอม เขายังอยากกลับมาไหมนะคะ เขายังอยากกลับมาไหม เขาอยากกลับมาแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าในหนึ่งข้อนี้ คุณอยากได้อะไรนะคะ เนี่ย เงิน ความรัก การงาน ความสำเร็จ หรืออะไรที่คุณอยากได้ ให้เลือกหนึ่งอย่าง คุณอยากได้อะไร ช่วงนี้คุณจะได้นะคะ ถ้าคุณมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วเป็นในเรื่องของความรัก ใช่เลยค่ะ สิ่งนั้นแหละกำลังจะเกิดขึ้นจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกันนะคะ ต้องถือว่า วันนี้ ดีนะคะ เป็นลักษณะที่แบบ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ขอให้คุณดื่มด่ำกับคลิปนี้ และขอให้คุณเชื่อว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแบบนี้แน่นอน แล้วก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ ใบสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ Page of Cups นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่า เป็นลักษณะของ มันเป็นความรู้สึกว่า คุณกำลังที่จะ มีคนมา มอบความ รักให้อะไรเงี้ย หรือมีคนเอาของมาให้คุณ หรือคุณกำลังไขปัญหานั้นๆได้เนี่ย คุณดูสินะคะ Drink me ใช่ไหม นะคะ เหมือนกับตอนเนี้ย ในช่วงนี้อ่ะ นอกจากคุณจะได้ ปรับความเข้าใจกันหรือได้รับ การติดต่อกลับของเขาคนนั้นแล้วอ่ะมันจะเป็นลักษณะของแบบ เขากำลังจะ ให้อะไรสักอย่างกับคุณนะคะ อาจจะเป็น สถานะที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะหรือมีของขวัญของฝากมาให้คุณก็ได้ บทสรุปทั้ง6ใบนี้เป็นไพ่ดีหมดนะคะดังนั้นแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ เขายังอยากกลับมา คบกันกับคุณ อย่างแน่นอนนะคะและ แนวโน้ม มันจะดีขึ้นอย่างมากเลยขอให้คุณได้โปรดเชื่อมั่นนะจ๊ะโอเคขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามารับชมในคลิปนี้ Random กับหัวข้อเขาอยากกลับมาไหมนะคะเขายังอยากกลับมาไหมโอเคค่ะไปแล้วค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ